สวัสดีค่ะย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ EP 2 ก็จะมา อันนี้ ก็จะมา ต่อสายยางแล้วก็มาเติมน้ำเพิ่มนะคะ เติมน้ำเพิ่มแล้วก็ จะรดน้ำ พวกผัก พวกกะเพรา กับผักที่เหลืออยู่นะคะ แต่อย่างอื่นที่ว่าเราปลูกยังไม่คืบหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเคลียร์ โซนนี้นะคะ หญ้าโซนนี้ หญ้าโซนนี้เนี่ยค่ะ อาจจะได้ไม่ทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามัน4 โมงเย็นละ4 โมงเย็นยังแดดจัดๆอยู่เลยค่ะ4 โมงเย็นแดดเปรี้ยงขนาดนี้ ร้อนมาก ถ้าจะไม่รดน้ำต้นไม้ก็โหสงสารค่ะเหี่ยวเหี่ยวทุกอย่างขนาด หญ้ายังเหี่ยวเลยค่ะกะเพราขนาดว่าทนแล้งยังเหี่ยว ตะไคร้เหมือนกันค่ะ จะเคลียร์ วันนี้รอเติมน้ำแล้วก็รอรดน้ำ ผักนะคะ ก็จะเคลียร์ หญ้าค่ะ วันนี้เอาโซนนี้นะคะ โซนประตูทางเข้าเมื่อกี้ถางหญ้าไปได้หน่อยหนึ่งละตรงนี้ แต่วันนี้ก็ใช้เสียมนะคะ ถากหญ้าออกมาเปิดทางเดินให้มันโล่งหน่อย เดี๋ยวจะหาที่ปูกันวัชพืชมาปู จะได้เดินแบบหญ้าไม่รกตรงนี้มองมา ก็คือพยายามเคลียร์ให้ได้มากที่สุดค่ะบริเวณนี้ค่ะ บริเวณช่วงนี้นะคะ ตรงนู้นอาจจะยังไม่ถึงนะคะ เอาไว้วันหลัง โอ้วันนี้4 โมงเย็นแล้วเดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ไม่ทัน ค่ะ วันนี้ก็จะเคลียร์โซนนี้ก่อน เดี๋ยว มารอดูกันนะคะว่าจะ ถางหญ้าได้แค่ถึงตรงไหน เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ ดูก่อนที่จะถากมั้งคะ ก่อนที่จะเคลียร์หญ้านะคะ ก็จะรกประมาณนี้ ดูไว้ก่อนนะคะ ว่า เคลียร์แล้วจะ โล่งขึ้นมาบ้างไหม ค่ะ วันนี้ก็ได้แค่นี้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ภาพมุมกว้าง วันนี้ก็ ถางหญ้า โดยใช้เสียมเนี่ยค่ะ เสียมเล็ก เสียมเล็ก ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ หญ้าก็ได้1กระสอบใหญ่ กับอีกถุง เล็กครึ่งถุง นะคะภาพมุมกว้าง ตรงนี้ ตอนแรกเป็นหญ้ารกนะคะ ตอนนี้ก็คือโล่ง อันนี้ จะ5 โมงเย็นแล้วนะคะ แดดยังแบบเปรี้ยงมากเลย ได้แค่นี้ค่ะ ตอนนี้ นะคะ ได้แค่นี้ วันนี้ก็ทยอยทำเอาได้แค่นี้ก่อน ถางหญ้าเคลียร์สวนนะคะ นะคะ ตรงนี้โล่งขึ้นมาอีกนิดนึง ก็เดี๋ยวจะขอตัวไปรดน้ำผักต่อนะคะ เพราะว่าใช้เวลานานอีกประมาณ1 ชั่วโมงถึงจะรดเสร็จ สำหรับคลิปนี้ก็ การเคลียร์สวน เตรียมปลูก ครั้งต่อไปของย่าจ๋าพาปลูกนะคะ เป็นคลิป ต่อเนื่องนะคะ ถ้าเกิด ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วย่าจ๋าจะลงคลิป ใหม่ๆ ให้ ดูกันเรื่อยๆอีกนะคะ ถ้ามีอะไรแปลกๆ หรือว่าคลิปดีๆ ที่จะช่วยแนะนำในการ วางแผนจัดการหญ้า ก็ช่วยคอมเมนต์แนะนำเข้ามาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ